สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OHMPIANG School of Success กับผมเจตธีรธร จิรธนัยโรจน์ผู้แปลหนังสือขายดีระดับตำนาน Think and Grow Rich OHMPIANG Edition The Science of Getting Rich The Richest Man in Babylon As a Man Think และ The Power of Your Subconscious Mind เป้าหมายของผมในการทำพอดแคสต์ OHMPIANG School of Success คือเพื่อมอบไอเดีย แรงบันดาลใจ ป้ายบอกทาง และทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเดินหน้าสู่ชีวิตที่ท่านต้องการ ทุกๆอาทิตย์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ผมจะมาแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ เรื่องราวดีๆ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จ ที่เก่ง ที่เจ๋ง และที่มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ เพราะอย่างที่นโปเลียนฮิลบอกใบ้เอาไว้ อย่างชัดเจนในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition ทุกความสำเร็จ ทุกความร่ำรวย ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นจากไอเดีย พอดแคสต์ตอนนี้ แด่ทุกอย่างในชีวิตที่ท่านปรารถนาครับ Episode นี้เราจะมาพูดถึงหนังสือโบราณอีกหนึ่งเล่มที่ผมแปล The Art of Money Getting เขียนโดย พี ที Barnum หนังสือการเงินที่ได้รับการชื่นชมทั้งในด้านการเงินและการตลาดมาเป็นเวลามากกว่า หนึ่งร้อย ปี หนึ่งในประเด็นสำคัญที่ พี ที Barnum สอน คือความสำคัญของการทำงานหนักและความเพียรพยายาม เขาเชื่อว่าความสำเร็จไม่เกี่ยวอะไรเลยกับโชคชะตาหรือความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายามเล่นไม่เลิก และความมุ่งมั่นทุ่มเท ด้วยการทำงานหนักและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ พี ที Barnum สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ทั้งในธุรกิจและชีวิตส่วนตัว อีกหนึ่งประเด็นที่ พี ที Barnum พูดถึงคือความพอเพียงและอย่าใช้จ่ายเกินตัว เขาเชื่อว่าความสำเร็จทางการเงินไม่เกี่ยวอะไรเลยกับจำนวนเงินที่ท่านหาได้ แต่เกี่ยวเต็มๆกับจำนวนเงินที่ท่านเก็บได้ การเป็นคนขี้เหนียว พอเพียง และหลีกเลี่ยงรายจ่ายเกินความจำเป็น ทำให้เขาสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว ประเด็นสำคัญต่อมาที่เขาพูดถึงในหนังสือ คือเรื่องการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ พี ที Barnum เชื่อว่าคนสำเร็จไขว่คว้าหาความรู้และช่องทางในการพัฒนาความสามารถของตัวเองและของธุรกิจของตัวเองอยู่เสมอ เขาเป็นคนที่ลงทุนกับการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด สิ่งนี้ทำให้เขาเดินนำหน้าคู่แข่งของเขาเสมอและประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ พี ที Barnum มีกลยุทธ์ที่ทรงพลังมากๆในการทำการตลาดและโปรโมททั้งตัวเขาเองและธุรกิจของเขา เขาเชื่อว่าการตลาดที่มีประสิทธิภาพคือกุญแจสู่ความสำเร็จของธุรกิจไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ถ้าในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการหาสปอตไลท์เขาเป็นเทพที่หาตัวจับได้ยาก เขามักจะมีวิธีการโปรโมทละครสัตว์และนิทรรศการของตัวเองที่เหนือความคาดหมาย เคล็ดลับเบื้องหลังนั้นเรียบง่าย เขาใช้ความตื่นเต้นและความอยากรู้อยากเห็นเป็นอาวุธ เขาสามารถดึงดูดความสนใจของคนหมู่มากและสร้างรายได้ให้ตัวเองได้อย่างมหาศาล แม้ว่าตัวตนของเขาจะดูฉาบฉวย เต็มไปด้วยสีสัน แต่ พี ที Barnum เป็นนักธุรกิจที่รอบคอบ เขาให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงอย่างมาก เขาเข้าใจว่าบ่อยครั้งถ้าต้องการความสำเร็จที่มากขึ้น การกระโจนเข้าหาความเสี่ยงที่อยู่นอก comfort zone เป็นเรื่องที่จำเป็น นิสัยกล้าเสี่ยงและเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ทำให้เขาได้เปรียบคู่แข่งหลายประตู นอกจากนั้นเขายังย้ำแล้วย้ำอีกถึงความสำคัญของการเป็นคนซื่อสัตย์และการมีคุณธรรมในการทำธุรกิจ เขาเชื่อว่าความซื่อสัตย์และความโปร่งใสคือคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการสร้างความเชื่อใจกับลูกค้า พี ที Barnum เป็นคนที่ปฏิบัติต่อลูกค้าและผู้อื่นด้วยความเคารพ เขาให้เกียรติทุกคนที่อยู่รอบตัว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ สุดท้าย พี ที Barnum เชื่อในพลังของการคิดบวกและการ Visualization เขาเข้าใจอย่างยิ่งว่าความคิดและความเชื่อที่อยู่ภายในสร้างโลกภายนอก ด้วยการโฟกัสความคิดไปที่สิ่งที่ท่านต้องการ และเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จในแบบที่ตัวเองต้องการ เราสามารถสร้างชีวิตที่เราปรารถนาได้ หลักการทุกข้อที่อยู่ในหนังสือ The Art of Money Getting ที่ พี ที Barnum เขียน แม้ว่าจะมีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีแล้ว แต่ยังสามารถใช้ได้กับทุกอย่างในปัจจุบันราวกับเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อวาน ด้วยการทำงานหนัก ความเพียรพยายาม ความพอเพียง การประหยัดอดออม การพัฒนาตัวเอง การตลาด การโปรโมทสินค้า การบริหารความเสี่ยง ความซื่อสัตย์ และการคิดบวก ท่านสามารถสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งทางการเงินที่ปรารถนาได้ ส่งท้าย episode นี้ด้วยความจริงที่ว่าความสำเร็จทางการเงินไม่เกี่ยวอะไรเลยกับโชคชะตาหรือความบังเอิญ มันเป็นผลลัพธ์ของความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง การตัดสินใจแบบมีสติ และการมีทัศนคติที่เป็นบวก หนังสือ The Art of Money Getting เขียนโดย พี ที Barnum แปลโดยธีรธร จิรธนัยโรจน์ ตอนนี้หนังสือที่เป็นเล่มหมดแล้ว ท่านสามารถสั่งซื้อหนังสือเสียงได้ที่ ไลน์ แอท OHMPIANG บอกทีมงานว่า Art of Money Getting ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ สำหรับ OHMPIANG School of Success episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก่อนจากกัน ถ้าท่านฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่บน iTunes หรือ Apple Podcast อย่าลืมรีวิว ห้า ดาวและเขียนความประทับใจให้ผมด้วยนะครับ มันจะมีความหมายและเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมาก ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ E-Book และหนังสือเสียง OHMPIANG The Big Book of Tested Affirmation รหัสลับสั่งจิตใต้สำนึกที่คนสำเร็จระดับโลกใช้กัน ท่านสามารถกด subscribe เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Mastermind Email ได้ที่ โอมเพียง ดอท คอม และดาวน์โหลดได้แบบฟรีๆครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ